ตั้งชื่อเรื่องว่าราตรีหลอนเด็กนาฏศิลป์ ถ้าตอนนี้เบิร์ดอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับเบิร์ด
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านพี่อยู่ลพบุรีครับ
อยู่ลพบุรีเนาะวันนี้เอาวันนี้ไม่
เปิดว่าวันนี้เปิดวันนี้ไม่มีงานมีพรุ่งนี้ครับ
มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีที่ไหน
พรุ่งนี้มีที่อ่างทองครับพี่
เอาบ้านพี่นี่แถวไหนตรงตรงตรงอำเภออะไร
วิเศษ วิเศษวิเศษ
วัดอะไร
ไอ้ป่าโมกป่าโมก
อ๋อป่าโมกโอเคคนละที่ละคนละคนละที่ละ
โมกป่าโมกวิเกต
<laughs> เบิร์ดขอบคุณมากนะที่วันนี้มาเล่าในรายการ
ได้ครับพี่
ได้ได้ยินเสียงพี่ชัดไหม
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วนะคือต้องบอกก่อนน้อง
พี่รู้ว่าผมผมกำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
ผมผมมาเพิ่ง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 ไลฟ์สดเสร็จเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดผม
เฮ้ยเอาเหรอเออ
ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งไลฟ์เพิ่งไลฟ์สดกับพวกแฟนคลับพวกอะไรเสร็จแล้วผมก็กำลังนั่งกินมาม่าอยู่ <laughs> พอดี
อ่า เอาเหรอ เฮ้ยโทษทีนะโทษทีนะ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่
พี่จำได้แล้ววันนี้พี่
สบายมาเพราะว่าคุยคุยคุยกับทีมงานพี่ไปแล้วว่าประมาณห้าทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยไลฟ์สดเสร็จพอดี
โอเคพี่พี่จะบอกว่าวันนี้พี่พี่พี่ไลน์ไป
ครับ
Happy Birthday ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
อ่าเห็นแล้วครับพี่เห็นแล้วครับ
เออเอางี้ขอให้น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เป็นที่รักของประชาชนหรือว่าเป็นแฟนคลับที่มาดูน้องเบิร์ดทำการแสดงแล้วก็ขอให้ดังๆขึ้นไปเรื่อยๆนะร่ำรวยร่ำรวยนะน้อง
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
love love เหมือนเดิมเลย
ครับเหมือนเดิมครับพี่
นะครับ และน้องน่ารักมากน้องเป็นพระเอกลิเกนะครับแล้วก็คือ น้องมันหล่อผมใช้คำนี้แล้วกันน้องมันหล่อแล้วยิ่งแต่งลิเกโอ้โหเบิร์ด พี่นี่ใจละลายพี่เป็นคนชอบลิเกเบิร์ดก็รู้ถูกไหม
ครับ
แต่ไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดลิเกเพราะว่าตัวอ้วนเกินไป
หาไซส์ยากพี่ตรงพี่อะหายาก
<laughs> เออเฮ้ยวันหลังนะวันหลังถ้าไปเล่นแถวบ้านพี่พี่ขออนุญาตขึ้นไปเป็นตัวโกงตัวโกงอะไรหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ได้นะไม่มีปัญหานะ
ได้เลยพี่ออกไปได้เลย
โอเคโอเค
คณะหนาผมเองไม่ยาก
ได้เลยได้เลยโอเคนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเบิร์ดพี่ถามก่อนเบิร์ดใส่
สบายมาก
small talk ป่ะ
ครับ เปล่าพี่ก็ถือปกติเลยครับ
โอเค ได้ถ้างั้นเบิร์ดช่วยช่วยเสียงดังให้พี่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เบิร์ดเสียงเบา
อ๋อได้เลยครับพี่ได้ยินไหมโอเคยังครับ
ได้ยินครับโอเค
ชัดแจ๋วนะครับ
เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ตรงเนาะ วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าที่ไหนนะ
ครับผม ครับผม
ราตรีหลอนเด็กนาฏศิลป์เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมคือย้อนต้องย้อนกลับไปประมาณเอ่อ สิบตอนนี้ผมก็สามสิบสี่ตอนนั้นผมอยู่ประมาณม
อืม
มสี่มห้า
ครับ
มสี่มห้าประมาณเนี้ยราวๆเนี้ยครับก็ประมาณสิบห้าสิบหกใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็สิบรวมสิบห้าสิบหกปีที่แล้วก็ เราเข้าใจกับธรรมเนียมเอ่อคนเด็กที่เรียนนาฏศิลป์เนี่ยก็จะต้อง ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยคือ ก็มีระหว่างเรียนเนี่ยก็จะมีไปแสดงตามที่ต่างๆตามงานจ้างก็คือว่าเป็นเป็นงานของโรงเรียนเองนะครับเป็นงานของวิทยาลัย
อืม อืม อืม
หากไปแสดงแล้วเนี่ยอย่างเช่นไปเล่นโขน กว่าจะเสร็จก็สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนกว่าจะถึง
ครับ
โรงเรียนเนี่ยก็ตีหนึ่งตีสอง
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ตามต่างจังหวัดเลยครับก็ถ้าหากว่า นักเรียนคนไหนมีผู้ปกครองมารับก็กลับบ้านได้แต่นักเรียนคนไหนอยู่หอในก็เดินเข้าไปหอในแต่ถ้านักเรียนคนไหนเป็นเด็กบ้าน
ครับ อืม
ที่ไม่ได้อยู่หอพ่อแม่ไม่มารับก็ต้องพักค้างที่โรงเรียน
อืม
หนึ่งในพักค้างก็จะมีครูนอนพักค้างคุมพักค้างด้วยบางวันก็จะเป็นรุ่นพี่ใครโตสุดก็ดูแลรุ่นน้อง
ครับ อืม
จะเป็นธรรมเนียมอย่างนี้คือธรรมเนียมของนาฏศิลป์ก็คือพี่ต้องดูแลน้อง
ครับ
อย่างเช่นณ ในช่วงนั้นที่ไปเล่นเผอิญไอ้รุ่นที่ที่ไปนอนวันนั้นน่ะก็มีผมกับเพื่อนอีกห้าหกคนเนี่ย เป็นพี่สุด
อืม
ก็ต้องดูแลรุ่นน้อง
อา ถูก
อ่าพอมาถึงเสร็จเสร็จสับก็ทุกคนก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรกัน ใครใครจะวิ่งเล่นจะอะไรกันก็ปล่อยให้เล่นกันปกติครับเพราะว่าเราผู้ชายด้วยเราก็เล่นด้วยสไลด์ดงสไลเดอร์แล้วก็เล่นกันเต็มที่พอเสร็จสับปุ๊บก็ขึ้นมานอนที่ชั้นสองผมอธิบายก่อนชั้นสองเขาเรียกว่าห้องละคร
อืม อืม
ห้องละครเนี่ยคือจะมีผ้าม่านกั้น กั้นไว้ประมาณหนึ่งห้อง
ครับ
สำหรับตั้งเศียรครู
อืม
พระอิศวรพระพรหมพระอะไรเศียรครูทุกอย่างเวลาเด็กนาฏศิลป์เนี่ยจะไปแสดงที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องขึ้นมาไหว้ก่อน
อืม
ก่อนที่จะขึ้นรถบัส
ครับ
ขึ้นไหว้ชั้นสองก่อน ผมผมก็จะนอนห้องนั้นเพราะว่าเอาม่านเอาม่านรูดกั้นกั้นครูเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะนอน อีกอีกห้องกระจก
อืม
พอระหว่างกำลังก็ทุกคนก็ปูที่หลับที่นอนนอนแต่พวกผมอะ ก็มานั่งกันอยู่ริมระเบียงอ่ะขอโทษนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะก็
ครับ อือ ๆ ๆ
สมัยก่อนเนาะสูบบุหรี่สูบบุหรี่ก็นั่งกันอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ได้ให้ห้องห้องข้างในมันเหม็น
อา
ก็นั่งกันอยู่ข้างนอกอ่ะบางคนก็คุยโทรศัพท์บางคนก็อะไรตึกสองเนี่ยจะหันหน้าไปทางน่าจะเป็นทิศตะวันตกนะครับถ้าผมจำเอ้ยทิศตะวันออกทิศตะวันออกนะครับ
ครับ อืม
และเยื้องๆทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร จะเป็นตึกอาคารดนตรี
ครับ
ก็จะสอนลั่นหน้า ดนตรีสากลสากลจะเป็นตึกนั้นทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้วตอนนั้นประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่เกินเนี้ย มันก็ระหว่างระหว่างที่พวกผมนั่งกันอยู่นั่งนั่งคุยคุยกับเพื่อนกันอยู่เล่นอะไรกันอยู่
อืม
มันมีน้องเอ่อ แอล จี บี ที คนหนึ่งอ่ะเรียกง่ายๆเลยน้องกระเทยคนหนึ่งลูกสาว
ครับ อืม อืม
ชื่อว่า ชื่อแมนมากชื่อสุริยา
อืม
ผมผมก็เรียกกันอีสุริยาเขาจะเดินมาเลยเขาจะเอาผ้านุ่งแดงนะผ้าแดงที่เรานุ่งกันนะ
อา ครับ
มาทำเป็นสบายยาวๆแล้วก็เดินลากมาพี่หนูอยากรำระบำลพบุรีจังเลย
อืม
อยากรำระบำลพบุรีจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้เพื่อนผมคนหนึ่งก็ตะโกนไปว่ามึงจะรำยังไงมันไม่มีเพลง
ฮะ
บ้าเปล่าไม่มีเพลงจะรำยังไง
อา
แวบเดียวพี่นัทไม่ถึงสิบวิ เสียงจากตึกดนตรีเป็นเสียงระนาดทุ้ม ตึงตื้อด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 ึงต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 ึงเป็นเสียงเพลงระนาดเป็นเสียงเพลงระบำลพบุรีขึ้น
ครับ
พวกผมก็ได้ยินแล้วผมก็ ทีนี้ก็หันอุ้ยพูดแล้วขนลุก ทีนี้พวกผมก็หันไปมองกันเป็นจุดเดียวหันไปที่ตึกดนตรี
เออ
หันไปเป็นจุดเดียวก็แบบว่า สุริยากรี๊ดเลยว้าย
ทำไมอะ?
ยังไม่ทันอะไร พี่เที่ยงคืนแล้วตึกดนตรีใครจะมาตีระนาดอ่ะ
โอ้โฮเที่ยงคืนแล้วเหรอ?
ใช่
อุ๊ย อุ๊ย ขนลุกอะ เออ
คันคันจะเป็นบ้านพักครูและครูที่เขาจะซ้อมระนาดกันใครจะมาตั้งตีระนาดตอนเที่ยงคืนพี่
อะ โอเค ถึงแม้จะตี แต่ทำไมต้องไปตีเพลงระบำลพบุรีด้วยอะ?
ก็นี่ไงมันตรงตัวแบบเป๊ะๆเลยผมแบบ อีสุริยาก็กรี๊ดพอกรี๊ดปุ๊บไปนอนเลยผมก็ไล่แบบไปนอนไปนอนไปนอนอะไรรุ่นน้องเด็กๆไปนอน ระหว่างนั้นพวกผมก็เล่นกันต่อผมก็เตะมวยต่อยผมก็เล่นกันอยู่ผมพวกผมก็ไม่นอนกันอ่ะ บางทีผมก็เดินขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่ไปเล่น <laughs> คือผมก็เละเทะของพวกผมอะ
อืม
ด้วยความแบบสำรวจไงแล้วก็ล่าท้าผีเหมือนกันสมัยก่อน
ครับ ครับ
มันก็ไปแต่ว่าก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ก็ลงมานั่งกันที่เดิมประมาณสักเกือบร่วมๆตีหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ย เผอิญสายตาเนี่ยพวกผมเนี่ยหันไปมองตรงขอบกำแพงก็ห่างไปราวๆราวๆสามสี่ร้อยเมตร
เออ
แต่ระหว่าง ตรงขอบกำแพงนั้นจะมีไฟทางครับพี่
ครับ
จะมีไฟทางอ่าให้ให้วาดภาพก่อนนะครับคือมองจากนี้ไปมันจะเป็นถนนตีโค้งออกซ้ายแล้วออกขวามันเหมือนสนามฟุตบอลแต่มันไม่ใช่สนามฟุตบอลนะครับมันเป็นสนามหญ้าเฉยๆอ่ะ
อืม อืม
วนไปตรงนั้นจะเป็นวงกลมวงกลมแต่อีตรงวงกลมฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นขอบกำแพง
ครับ
และอีตรงฝั่งตรงข้างฝั่งข้างๆนั้นน่ะจะเป็นหอชาย
อืม
ซึ่งปิดไฟหมดแล้ว
อืม
นอนหมดแล้ว แล้วก็จะมีต้นมงต้นไม้ตั้งอยู่ตรงหอชายเยอะแยะมากมาย ที่ตรงขอบกำแพงนั้นก็จะมีไฟไฟทางที่มันส่องเห็นอยู่ ผมเห็นเป็นเงาสามเงา ไม่ใช่ผมคนเดียวนะผมและเพื่อนอีกหกคนเนี่ยเห็นเป็นเงาสามเงา
ครับ
กระโดดลงมาจากกำแพงฟึบฟึบฟึบ
อา
พี่พี่พี่คิด พี่คิดตอนแรกพี่ก็ต้องคิดว่าขโมย หรือไม่ก็
อา
ไอเด็กคนไหนมึงหนีหอแล้วมึง เพิ่งเข้าหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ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 
จะไปจับผิดเรื่องของเรื่องก็เลยว่าเฮ้ยเรามีมอไซค์นี่ว่าไป สามคันคันละสองคน
อืม อืม
ก็ขับซ้อนกันไป ก็ขับซ้อนกันไปผมคันแรกผมเป็นคนขับ
ครับ
เพื่อนซ้อนไอ้นั่นก็ไล่กันไปก็ค่อยๆค่อยๆขับอะครับไม่ได้ขับเร็วนะพี่ก็ประมาณยี่สิบสามสิบ ค่อยๆขับไป ก็ ทีเนี้ย ไอ้ไฟเงาแล้วนะพอระหว่างทางขับไปเนี่ยประมาณเราเราจะต้องเห็นแต่ไกลแล้วเพราะมันมันลงมาปุ๊บมันก็มานั่งเห็นว่าเขาว่าอยู่เงาดำๆอ่ะมันอยู่ตรง ใกล้ๆต้นไม้
อืม
แต่ผมอ่ะเห็นเป็นไฟแดงแวบแวบแวบเหมือนคนดูดบุหรี่
อืม
ก็ยังคิดว่าอ๋อใครมาแอบดูดบุหรี่แสดงว่าเด็กหอมึงปีนหอเข้ามาก่อนที่มึงจะเข้าหอเนี่ยมึงแอบดูดบุหรี่กันแน่นอนใจคิดอย่างนี้
ครับ ครับ
ระหว่างพอเราตีโค้งขวาไปเนี่ยพอเราเห็นไฟแดงแวบๆแล้วตีโค้งขวาไปปั๊บเนี่ยไฟหน้ารถเราจะสาดไปเห็นเขาพอดี
อา
เขาค่อยๆเหมือนมาอยู่ตรงขอบขอบถนนนะครับ
อา
แล้วเขาก็ นั่งยองๆมือ ดูดดูดจริงๆแต่เหมือนเป็นบุหรี่ใบจากมันเป็นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยพี่
คครับ
ไฟมัน เมื่อไฟส่องเข้ามาพี่ผม ทุกทุกคนคือเฮ้ย พี่คนบ้าอะไรตัวดำเมียบตาแดงเฮ็ดเลยตาแดงเหมือนไฟไฟที่เขาดูดอ่ะ
เหรอ?
สามคนแล้วมองมาทางที่พวกผมอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตัวดำนี่ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในที่มืดนะ คือเรา เราไฟเราสาดไปโดนเขาถูกไหม?
ไม่พี่ ไฟ อ่ะพี่วาดภาพพอพี่ตีโค้งขวามาปั๊บใช่ไหม
เออ
พี่เห็นมันแล้วเห็นเป็นเงาดำๆแล้วมีไฟแดงๆว่าแวบคนดูดบุหรี่ไกลๆพี่จะเห็นใช่ไหมว่ามันมีคนดูดบุหรี่ดูดอะ ไฟมันแดงว่าบวาบอยู่แล้วใช่ไหม
ถูก
พอ พอตีโค้งขวามาปั๊บเนี่ยไฟไฟหน้ารถมันสาดไปเนี่ยมันเห็นเลย
เฮ้ย
แล้วถามว่า
เออ
ถ้าหักรถตอนนั้นอะคว่ำ
ครับ
แล้วหักไปหน่อยเดียวมันก็จะถึงเขาแล้วอะ พวกผมเลยเฮ้ยพอเฮ้ยคำเดียวผมคันแรกผมบิดเลยผมบิดผ่านเลย
อืม
ผมบิดต้องมันต้องบิดผ่านเขาเพื่อมันจะวนวนกลับมาโรงเรียนพอดีกลับมาที่ผมที่ผมนอนกันพอดี
ครับ ครับ
ก็ต้องบิดผ่านเขาทีนี้ลูกระนงลูกระนาดไม่สนใจเลยพี่
อืม
พอยิ่งบิดผ่านพออีช่วงผ่านอ่ะ สัญชาตญาณคนมันต้องเหลือบไปมอง
อา ใช่
พี่ตาตาแดงอ่ะตาแดงที่ไม่มีตามันแดงอย่างเดียวแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเขามองหันตามรถพวกเราอ่ะ
เออ
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนผมเล่าต่อซึ่งผมมีหน้าที่บิดรถแล้วผมไม่หันไปมอง
เออ
ถ้าผมหันไปมองผมคว่ำแน่ผมตกบ่อน้ำแน่
เออ อา
ผมบิดสุดปอกเลยทีเนี้ยเนินลงเนินไม่สนเด้งปุ๊กปักปุ๊กปัก
อืม ๆ
และ พี่ อีเส้นที่อีระหว่างวกกลับมา อีไฟทางมันมีแค่ฝั่งซ้ายแต่อีฝั่งขวาไม่มีไฟทางแล้วมันมีไฟอีกทีก็คือหน้าตึก
ครับ
เท่ากับว่าอีตรงระหว่างกลับอะมืดทั้งเส้นจริงไหมพี่
โอ้โฮใช่ ๆ
ก็ถึงจะมาเจอไฟ
อืม
ผมบิดผมคันแรกอะผมหลุดผมหลุดไฟมาได้ ทีเนี้ยไอ้คันสองคันสามเนี่ยมันก็ตามกันมาติดๆไอ้คันที่สามเนี่ย
เออ
ไอ้เพื่อนผมไอ้คนที่ซ้อนผมเนี่ยมันหันไปมอง มันหันไปมองว่าไอ้คันที่สามระหว่างกำลังจะหลุดอ่ะ มันมีมือดำๆเนี่ยจะจับไอ้คนสุดท้ายอยู่แล้ว
เหรอ?
เอื้อมเป็นมือสุดท้ายมาจะจะจับถึงไหล่อยู่แล้วแล้วมันหลุดมาตรงไฟพอดีเนี่ย
เออ
แขนเขาเลยมาไฟแขนเขาเลยไฟมาแล้วเขาก็ดึงแขนกลับแต่เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นมองพวกผม
อ๋อ พอมัน มัน มัน มันช่วงที่มีไฟ เขา เขาหยุด
เขาหยุดครับ
โอ้โฮ ขนลุก เออ
หยุดอันนี้อันนี้ผมสันนิษฐานนะหยุดเพราะตรงหน้าตรงตึกที่ผมวิ่งขึ้นไปคือตึกครูมีเสียงครูอยู่
เออ อ๋อ ครับ
ทีก็แบบป่ะแล้วผมก็ทีนี้พอจอดแล้วได้พลิกตัวผมอะไม่หันไปมองแล้วแต่ไอ้เพื่อนมันมันก็สัญชาตญาณคนมันก็ต้องวิ่งวิ่งไปมองไปใช่ไหม
เออ
ผมก็วิ่งปุ๊บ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 ขึ้นไปแล้วผมก็ไปนอนไปนอนอยู่หน้าเสียงครูอะพวกผมอะห้าหกคนคือนอนตรงนั้นเลย
ครับ
มุดอยู่ตรงครูเลย พอนี้เช้ามา ครูเขาเห็นว่าผมมานอนสั่นอะไรกันตรงนี้แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหจะไข้หัวกงหัวโกรธไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับพี่
อืม
แต่ว่าเขานอนสั่นเขาแบบมานั่งคุยกันเรื่องผีพวกพวก พวกกระเทยทั้งน้องเขาบอกว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้ ก็คุยกันเรื่องผีนี่นะครับ
ครับ
เสร็จปั๊บก็ทีเนี้ยอันเนี้ยผมสันนิษฐานไม่ได้ว่าเป็นผีอะไร
อ้อ
แต่พอมาฟังครู ครูเขาอาจจะพูดให้เราสบายใจอันนี้คิดก่อน
ครับ
หนึ่งเพราะมึงครูก็ถามวันแรกว่ามึงทำอะไรกันบ้างอ่ะ ผมก็เล่นกันเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ยครูบาอาจารย์เขาจะสั่งสอนมึง ว่าให้มานอนแล้วมึงขึ้นไปเล่นชั้นสามแล้วครูอยู่ชั้นสองมึงก็เล่นเหยียบหัวครูไปเหยียบหัวครูมา
อ๋อใช่ ๆ ๆ ถูกต้อง
มึงวิ่งวิ่งเล่นกันเดินไปห้องนี้เฮ้ยผีผีผีมึงก็วิ่งกูกูกูเดินไปชั้นนี้วิ่งมาเฮ้ยอะไรเงี้ย เป็นประเภทนี้แล้วอันนี้อันนี้ครูครูเขาบอกว่าเนี่ยครูบาอาจารย์เขาเอาพวกเนี้ยมาลงโทษมึง
ครับ อื
ให้พวกมึงให้พวกมึงมานอน
ม ครับ
อ่าแต่อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องเล่ากันมาว่า ตรงที่โรงเรียนที่ผมตั้งกันอยู่อะ อดีตเคยเป็นป่าช้าเก่า
อืม
เพราะจังหวัดที่อยู่ก็เป็นจังหวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคละวงละโว
โอ้โฮ
ละวงละวะอะไรตั้งแต่ยุคนั้นอ่ะ
เออ ๆ
ใช่ไหม
ครับ
จังหวัดเนี้ยที่ผมอยู่ก็ มันก็มีมาแบบนี้แต่ผมว่าก็ก็ฟันธงไม่ได้ว่าอ่ะเป็นป่าช้าเก่าจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
และหรือยังไงแต่ว่า
ครับ
แต่ที่ที่ผมเชื่อกันว่าอ่ะอาจจะเป็นอ่ะพอพวกมึงเนี่ยเล่นกันไม่ดูเองครูบาอาจารย์ก็เลยเอา
อืม
เอาผีพวกเนี้ย มากำลาพวกมึง
อืม
อ่าประเภทนี้
ครับ
เรื่องราวก็ประมาณนี้พี่
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ จริง ๆ ไม่ต้องสรุปอะไรเลย ที่ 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 ที่ตัวของเบิร์ดไปเจอะเจอมา แต่โชคดีเนาะ คือด้วยความที่มันเสี่ยงตรงไหน ต ตรงไหนรู้เปล่า ตอนที่เราบิดหนีอะ
ครับ
ขึ้นลูกระนาดนู่นนี่นั่น
นี่
เฮ้ย ดีไม่ล้มนะ
โอ้
ถ้าล้มนี่ โอ้โฮ
ก็นั่น เลือดเนี่ยพี่ลงก็เลือด
แล้วเขาบอกว่าบิดมา มาหมดปลอก เหมือนกับบิดเต็มที่ถ้าล้มมันกลัวจะไม่เลือดอย่างเดียวอะสิ
หมดปอก คือคือคือระยะทางอ่ะพอหักขวาไปเนี่ยถ้าจะมองมองจากมองมองเอาเอามองจากตึกก่อนมองจากตึกไปตรงขอบกำแพงนั้นอ่ะประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตรแต่ขับจากตึกไปหน่อยนึงเพื่อไปเข้าอีตรงวงเวียนตรงนั้นน่ะวงกลมตรงนั้นน่ะพอเลี้ยวขวาไปเนี่ยนะพี่ห้าสิบเมตรก็ถึงล่างแล้วอ่ะ
อืม อ้อ โอ้โฮ ไม่ อ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ไกลมากนะ เอางี้ดีกว่า
ครับผมมันก็ไม่ไกลแต่ว่าพอคนเราก็สงสัยไงคนบางทีผมไปเล่าให้รุ่นพี่หรือเล่าให้ใครฟังก็บอกว่าแล้วทำไมไม่หักรถกลับมาเลยพี่คนไทยที่สงสัยอยากรู้
อืม อือ ๆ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 
ก็คิดว่าคนไงแต่พอเข้าไปใกล้ๆอ่ะยิ่งยิ่งไกลยิ่งใช่ยิ่งไกลยิ่งชัด
มันมีแต่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ แต่นี่ยิ่ ยิ่งใกล้ยิ่งใช่ เออ นะครับ
มันสงสัยว่าอยากรู้ว่ามันจริงไหมพอจริงก็บอกใช่จริงด้วยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เชรส
เออ <laughs> ไม่ แล้ว แล้วย้อนกลับไปนิดหนึ่ง น้องที่เขาอยากจะมารำเพลงอะไรนะ ระบำลพบุรีเนี่ย
ครับ
เพราะอะไรเขา ถ เขาถึงอยากจะรำเพลงนั้นน่ะ เพราะอะไร?
พี่อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่ถ้าเป็นสมัยสิบห้าสิบหกปีเมื่อก่อนมันไม่มีเรื่องบูลงบูลลี่ใช่ป่ะ
เออ เออ
พี่ลูกสาวอะลูกสาวเขาอยากรำเพลงผู้หญิงอะซึ่งเป็นเพลงที่ผู้หญิงรำอะ
มันไม่ใช่เพลงต้องห้ามใช่ไหม?
มันไม่ได้เพลงต้องห้ามครับมันเป็นเพลงปกตินี่แหละ
เออ เดี๋ยวนะ
เป็นเพลงระบำเอ่อโบราณคดีแอ
เดี๋ยวนะ
แอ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 เนี่ยมันปี่จะเป็นเสียงปี่ขึ้นก่อนจะเป็นดนตรีเต็มวงนะที่ตึกดนตรีอะเลี้ยงกุมาร
เออ
และกุมารน่ะก็เป็นคนดูแลตึกอยู่นั้นแล้วถามว่าแล้วทำไมคนอันนี้ตามความเชื่อของเด็กหน้าสินหน้า
อืม
เพราะว่าแล้วทำไมกุมารกุมารต้องตีระนาดเป็น
เพราะอะไรอะ?
ก็ก็ก็ชีวิตเขาอยู่แต่ในนั้นน่ะแล้วเด็กมาเรียนทุกวันน่ะ
อ๋อ
เลยมีพระท่านหรือมีท่านเออเดี๋ยวแล้วไม่ตรงนี้เลยนะเขาก็บอกเป็นโน้ตบอกเลยนะ
อืม
แล้วถามว่าเด็กเด็กเป็นกุมารเป็นเด็กแล้วกุมารก็นั่งเรียนกับเด็กอยู่ทุกวันอ่ะพวกดนตรีอ่ะ
อ้อ อ้อ
โอ้พี่ติดจริงทียิ่งเย็นยิ่งน่ากลัว
อืม ๆ ๆ เข้าใจ นึก นึก นึกอารมณ์ออกเลยอะ เออ ครับ
หกโมงหกโมงไม่เกินทุ่มล็อกตึกแล้ว
อ้อๆๆ
กลัวเครื่องดนตรีหาย
ครับ
อันนี้แถมอันนี้แถม
อา ยังไงอะ?
ตึกสองนี่แหละที่ผมผมนอนเนี่ย
อ้อ
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเอก ซึ่งเป็นหลานของศิลปินดีเด่นแห่งชาติ เอกเพื่อนผมเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่เก่ง
อืม
เก่งระนาดเก่งระนาดทุ้มเก่งค้องเก่งมากๆ
อืม อืม
แต่ติดเกม พี่นัทย้อนไปสิบห้าปีเล็กนาลงเล็กนาล็อกนะ
ครับ อาสมัยนั้น สมัยนั้น
สมัย สมัยนู้นน่ะ
อืม
ไอ้ที่ไปต้องไปนอนนอนร้านเกมกันน่ะยุคนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้นี่เขาจะไปเล่นเกมทุกวันทุกเย็น แล้วก็จะกลับปีนกับพ่อบ้านบ้านมันอยู่ในโรงเรียนเพราะบ้านพักอาจารย์
อืม อืม
มันก็จะปีนกำแพงกลับมานอนที่บ้านทุกวันประมาณตีสามตีสี่
ครับ
ระหว่างนั้นมันต้องเดินผ่านตึกสองเพื่อจะไปถึงบ้านบ้านพักครู มันเงยหน้าขึ้นไปบนตึกอ่ะ เห็น คนแก่ ใส่หัวเป็นฤาษี
อ้อ
ยืนในเท้าแล้วยืนมองมันอยู่
จริงดิ
หน้าห้องครูอ่ะ
โอ้โฮ อ้อ
มันมันก็เจอมันก็ยกมือไหว้แล้วมันก็นึกในใจพ่อผมไปเล่นเกมมาครับแล้วมันก็วิ่ง
ครับ ครับ เฮ้ย แต่ แต่พี่เชื่ออืม
เจอทุก เจอทุกวันจน ชิน
อืม
เจอพ่อทุกวันจนชิน
ทุกวันจนชิน
จนชิน
ครับ
นี่แหละอันนี้เป็นเรื่องแถม
แต่แต่ แต่ว่าพี่เชื่อนะ พี่เชื่อนะเบิร์ต เรา เราด้วยความที่เป็นลูก ลูกพ่อแก่อยู่แล้วแหละ
ครับ
เราเชื่ออยู่แล้วว่าท่านมีจริง ถ้า ถ้าไม่ เรา เราก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่สามารถจะไปบอกคน คนอื่นไม่ ว่า ว่า ว่าความเชื่อนี้มาจากกระบวนการไหนอะนะ แต่ว่า
ครับผม
มันจะรู้อยู่ที่ ที่ ที่ ที่ตัวเราเอง ที่ใจเราเองว่าทำไมเราถึงเชื่อ ทำไมเราถึงไหว้พ่อแก่ ทำไมเรารู้สึกแบบ เอ่อ อบอุ่นทุกครั้งที่มีพ่อแก่ไปด้วย เชื่อว่าทุกคนนะ
ถูก
ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดก็ดี ต้อง ต้องมีพ่อแก่ติดในรถก็ดี หรือว่าที่บ้านก็ดีหรืออาจจะห้อยติดตัวด้วยก็ถูกไหม
ต้องครับ
ต้องไปทุกที่อ่ะ
ใช่
อ๋อ
ทุกที่ครับ
นี่เอาจริงๆนะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพผมเนี่ยจากใน จากในจอนะครับว่ามีภาพผมแล้วก็มีหน้า หน้า หน้าผีอยู่ด้านซ้ายมือ เป็นด้านขวาเป็นหัวกะโหลก แต่ว่าด้านหน้าผมที่ ที่อยู่ประจันหน้าผมเนี่ย คือพ่อแก่นะครับ ผมจะเอาไปทุกที่เลยที่ผมทำงาน เออ เพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลแล้วกันเนาะ
ครับพี่
ได้เลยน้อง พี่ไม่กลัวแล้ว เดี๋ยวเบิร์ดไปกินมาม่าต่อ นี่ ฝากหน่อยฝากหน่อยเบิร์ด
ครับ
จะติดต่อเบิร์ดไปแสดงแสดง
ครับ
เอาจริงๆนะ น่าจะคิวเต็มแล้วละมั้ง
อ๋อ ฝาก ฝากฝากผลงานผลงานกำลังกำลังจะมีช่องประมาณปลายปลายปีครับ
เชิญเลยเชิญเลย
ละคร ละครเรื่องคู่พระคู่นางทางช่องวันหมายเลขสามสิบเอ็ดก็
อืม
หลังจากหมดสัญญาไปเมื่อสามสี่ปีแล้วก็ได้ ย้อนกลับไป รับใช้ อดีตต้นสังกัดเดิม
ครับ
ก็ได้กลับไปเล่นนะครับแล้วก็
อ่า
ถ้าหากใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครก็ ลองไปดูเรื่อง ย้อนหลังเรื่องเสียงเอื้อนสะเทือนดาว
อ่า
สูตรรักชุลมุนได้ครับแล้วก็เนี่ยไทยแลนด์ห้าห้าห้าที่เล่นกับพี่พี่นัทก็เล่นกันเพราะเรารู้จักกันตรงนั้นนะพี่นัทนะ
เบิร์ด อ่า อ่า เบิร์ด
รายการทางช่องวัน
ใช่ถูกต้อง เบิร์ดเคยเล่นเสียงเอื้อนสะเทือนดาวถูกป่ะ
ครับผม
ตอนนั้นเบิร์ดเล่นเบิร์ดเล่นเป็นเสียงเอื้อนใช่ไหม
ใช่ครับ เล่นเป็นเสียงเอื้อนแล้วไปสะเทือนอะไรพี่ไม่ใช่
<laughs> เฉียบ
ผมเล่น ผมเล่นเป็นพี่ชายของพระเอกครับผม
อ่าโอเคโอเค
แต่ถ้าตามในในในกองในกองเขาเรียกว่าพระเอกคู่ที่สามผมเรียกอย่างนี้
พระเอกคู่ที่สามนะ
แต่แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมเป็นพระเอกผมเหมือนตัวตลก
<chuckles> ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ผมเป็นผมเป็นตัวโดนอย่างเดียวเลย
<chuckles> เออเอาเอาเอายังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยเป็นน้องชายน่ารักมากคนหนึ่งแล้วก็วันหลังถ้าไม่ติดอ่าแสดงลิเกโทรมาเล่าได้นะเบิร์ดนะ
ครับผม ใช่ พี่
ฮะ
อันนี้ฝากไว้เรื่องหนึ่งแล้วไว้คราวหน้าค่อยโทรมาสกรีนเรื่อง
ได้
อาถรรพ์หลอนนอนโรงลิเก
อ่า อาถรรพ์หลอนนอนเออเอาเอาสิเอาสิเอาสิพี่รอพี่รอ
เดี๋ยวได้รู้ วัด วัดหนึ่งที่จังหวัด ปราเออมันมันไม่ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเขตปราจีนหรือยังนะ
อ่า
เดี๋ยวมันมันติดกับนครนายกปราจีนเนี่ยจังหวัดนี้แหละ
อ่าโอเค
วัดหนึ่งเออชื่อไม่ได้ โดนทั้งโรง
ได้งั้นพี่รอนะเบิร์ดนะ
ได้เลยพี่
ได้น้องวันนี้ขอบคุณมากเบิร์ด
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอพี่น้อง ประสบความสำเร็จมากๆครับพี่สวัสดี ครับ
thank you น้องขอบคุณมากครับผม
ครับ
นะฮะ